제품 이름, 제품 이름. 오케이. 아가네 땡모. This is 아가네 땡모 หอมหวานมากมากเอ่อสองละสามสิบบาทเองนะ
ไม่
คือ
สองซองละสิบสามบาท อืม
<laughs> Sorry, <laughs> sorry. สิบสามบาท สิบสามบาทเองนะ
อืม อืม
คุ้มมากมาก
เออ
ทุกคน many many happy. Sorry.
อืม
เออ
อ่ะแค่นี้เลย
อ๋อ
โอเคมาต่อหนึ่งซองใหญ่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยข้างในเนี่ยคือมีสามสิบซองเล็กนะครับผมจะอ่ะอยู่แบมือเนี่ยวันก็ใช้สิแบมือ
แบมือ
เออแบมือเทให้เพื่อนฟังเลยเนี่ย
응.
นี่เยอะมากเยอะมากเอาเป็นว่าเยอะมากแล้วกัน ตอนนี้นะครับเนื่องจากกฎของ TikTok มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดว่าสินค้าคืออะไรก็ห้ามห้ามพูดนะแล้วก็ห้ามบอกว่ากินไปแล้วเป็นอย่างไร แล้วก็ห้ามห้ามพูดสรรพคุณในหลายๆอย่างไม่ขายแม่งแล้ววันนี้
เพื่อนๆไปเดาเองวันนี้ขายอะไรเดาเดาเอา
อย่าไปบอกเดาเดี๋ยวก็พิมพ์มารัวๆว่าเป็นอะไรบินนี่ก็ดิอืม
ห้ามพิมพ์นะห้ามพิมพ์ให้เดาอยู่ในใจ
โอ้นะมาเสียงหมู
คือมีส่วนผสมของอะไรนะเพื่อนเอ้ยของอะไรนะพี่
โพลีเด็กโตส
โพลีเด็กโตส
โพลีเด็กโต
เออ
อ๋อ
กินแล้วคือเพื่อนๆก็รู้ว่าว่าว่าเป็นยังไงอ่ะก็คือว่าถ้าสมมุติว่าผมขอลองเสี่ยงหน่อยแล้วกันเรายังเชื่อว่าแรงคนดูมากกว่า เอ ไอ เหรอ ใจก็ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงเลยแต่จะบอกโอ๊ยคือถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยเหมือนเหมือนชีวิตผมตอนนี้คือเจ๊ปูเนี่ยเอาเอาของมาให้ผมกินทั้งวันกินทั้งวันกินทั้งคืนแถมผมยังต้องกินของเหลือจากนายหญิงอีกยูรู้ไหมเนี่ยกินของเหลือจากคุณทั้งวันทั้งคืนอืมอ่า
อืม
happy
Happy.
today happy
Happy.
last night yesterday happy work yesterday เอ่อ
Yes, happy, happy, happy.
yesterday ครับเป็นเมื่อคืนเนี่ย last night เป็นเป็นงานที่ว่าเขาชอบมากนะครับคือเป็นลิกระตกนั่นน่ะเออคือ คือตอนเนี้ยทีมงานเราไม่ว่าจะเป็นผมกามินหรือทีมงานอ่ะปากยังล้างไม่ออกเลยเมื่อวานเนี่ยปากแดงทั้งทีมอ่ะดูดิคือยังล้างไม่ออกจากเมื่อวานอ่ะอืมเข้าใจ
อืมเข้าใจ
เออ
มีคนบอกว่าเฮเดน
โอ้โห
เหมือนเฮเดนมาก
พิมพ์มาแบบไม่ต้องกลัวบินเลยเมื่อกี้ใครพิมพ์ว่าเออเป็นตัวนะอ่ะแต่ละเออโล่งตู้เนี่ยมีอยู่อันเดียวที่ได้นอกนั้นอ่ะพิมพ์มาแต่ละอันเนี่ยคือ
ลงตู้
พร้อมหมดเลย
เขาบอกว่ากินแล้วระบายสี
ลองเออเออเอ้ย
เออ
แล้วสังกะสี
어, 보면
อืม
เพื่อนๆต้องช่วยกันนะคะ
อย่าอย่าช่วยพิมพ์แนวนั้นเลยเดี๋ยวไป ตัวนี้เอาผมพูดเลยใครที่ไหนไหนพูดตามเยอะใครที่
ใครที่
กินเยอะ
กินเยอะ
เออก็เสี่ยงอยู่นะเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเขาบอกต้องพูดอะไรให้ให้มันดูยาวขึ้นสมมติว่าห้ามพูดว่ากินปุ๊บนู่นนี่ต้องพูดให้ยาวขึ้น
ลองสิ
หรือเราลองพูดเร็วๆยาวๆไหม เอ ไอ จะได้จับไม่ได้ไงเร็ว
ก็คือตั้งแต่เช้ามากินอะไรมากมายเจ๊ปูมาให้กินเช้ากลางวันบ่ายเย็นพอเพื่อนๆกินเข้าไปเต็มตัวเต็มอะไรปุ๊บแล้วก็กินของเหลือจากเขาแล้วพอเรากินปุ๊บใช่รู้สึกอยากพรุ่งนี้สบายตัวได้อยู่ป่ะ อ้าวไม่มีใครฟังกูเลย หนึ่งซองเล็กเนี่ยสามเอ้ย หนึ่งซองหนึ่งห่อใหญ่เนี่ย กินได้สามสิบวันและหนึ่งซองเนี่ยต่อวันก็พอนะครับผมและนี่กินกินติดต่อกันได้ด้วยนะไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายใช่ไหม
ใช่ครับ
เออคือกินได้เลยแล้วก็จริงๆอ่ะสามารถกินได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบสองปีขึ้นไปค่ะ
อืมก็แนะนำใครที่แบบว่าเริ่มดูแลตัวเองใช่ป่ะพอพออายุมากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนตัวผมอ่ะก็คือว่าตอนเนี้ยถ้าแบบเราต้องเราต้องมีการแบบดูแลตัวเองทุกวันทุกวันอ่ะ
ทุกวันทุกวัน
อืมดูแลตัวเองทุกวันทุกวัน
ดูแลตัวเองทุกวันทุกวัน
เอ่อก็คือพอกินเยอะกินอะไรปุ๊บเนี่ยหนึ่งซองต่อวันนะครับแปดชั่วโมงรู้เรื่องเอาเป็นว่ารู้กันนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ
อืมก็ได้พาแขกไปปาร์ตี้เลย
สบายท้องหลังกิน เออโล่งนั่นน่ะ แม่งเอ้ยอยากจะพูดว่า แต่พูดไม่ได้ อ่าเอ้ย
เอ้ย
วันแดง
One dance.
เนี่ยดูดิ ผมนี่อยากเอาสิ่งเปรียบเทียบมากเลย ดูนี่นี่นี่โอ้น่ารักมากนี่วันหนึ่งวันนี้ อ่าโอ้โห น่ารักแล้วนะขอเอ๊ะมาดิขอหนึ่งนี่ เจ๊ เจ๊นี่เทนเทนนี่เทน นี่ นี่ นี่ต่อไป you you close your eye close your eye เออเออเห็นเห็นเห็นโป๊นะโป๊อย่าให้เขาเห็นสิ่งไม่ดี โซ่เอ๊ะ เอายี่สิบวิพอ เออเอาใจมันมาเอ๊ะ มาวันทูที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหมือนขี้เมาวะ เอ๊ะเขารู้หมดเอาใหม่เอาใหม่เอาพวกเราคนคนตัวไป เออ เออ เจ๊ไม่ไหวแล้ว เออมีผัวจริงไหม มีผัวไม่ลูกแล้วนะครับผม ขออีกทีนึงเออนี่ตัวทำอะไร อ้าวเจ๊เพลงหมดไม่เป็นไรต่อ
ข้างหลังข้างหลังอะไรข้างหลังอะไรอ่ะมีอะไรด้วยอ่ะ
อ้าวเพลงก็มา เป็นไงหลังจากชมสิ่งสวยงามแล้วก็ชมสิ่ง
มีคนบอกว่าเต้นหน้านาคเลยเจ๊ปูเจ๊ปูเต้นหน้านาค
ลี้ลับ อืม โอ้โหเจ๊แกไม่ตื่นเต้นหรอกแกอยากโชว์แกมีพรสวรรค์ของแกนึกออกป่ะ
ไม่เพราะว่าแกแต่งหน้าแล้วเตรียมเข้าไลฟ์วันนี้
เออ
จริง
ก็ตอน อ่า ต้องหลบอ่ะผมต้องหลบ กามินคอนดอนวันนี้สวยหล่อกว่าทุกวัน I'm handsome you beautiful
สวย
ขออนุญาต สวยมากสวยมาก
คามินยู
มี สวยมาก
มี มี
เทปที่ถามชัดๆ ทุกคนอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นได้ไหม
ขออนุญาตลดเสียงแป๊บนึง นี่ วันนี้นะผมจะบอกให้ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อากาศร้อนมาก ครับผม ไปแล้วแต่ก่อนยังดูเป็นท่า
ไม่ เขาเต้นเราน่ารักนะ
เออ
แต่ถ้าไหนพี่แน็กเต้นสิ
อ้วก เออ เออ เดือนนึงอะกูว่าเขาลืมเต้นที่เกาหลีหมดแล้ว เออ เมื่อวานนะครับเมื่อคืนเมื่อคืน last night คุณเก่งมากๆนะครับเมื่อวานเขาเป็นการขายของที่แบบสุดยอดเลยนะครับ
อืม
ต่อมาวันนี้ชาลีขออนุญาตขายของบ้างกามิน นี่อะไร
อะไร
อืม
อะไรอะไรนี่อะไร
อ่ะ
อ่านี่ อ่า อากาเนแตงโม หอมหวานมากมากเอ่อสองละสิบสามบาทเองนะคุ้มมากมาก
เย้
เย
หนึ่งซองใหญ่มีสามสิบชิ้น
้ <laughs>
อ่ะฮะหนึ่งซองใหญ่
หนึ่งสองใหญ่
มีสามสิบชิ้น
มีสามสิบชิ้น
ว้าว กินได้หนึ่งเดือน
กินได้เดินเดิน
อืม นี่เลยฉีกให้เพื่อนฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวฉีกให้ฟัง
อืม
อ่ะ you say เดี๋ยวฉีกให้ฟัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวฉีกให้ฟัง
เดี๋ยวจะให้ฟัง
เสียงหายไปไหนวะน่ะ เดี๋ยวฉีกให้ฟัง
เดี๋ยวจะให้ฟัง
up volume หน่อย up volume หน่อยเดี๋ยวฉีกให้ฟัง มันยากใช่ไหมฮะใช่
hard
เออ เออ สอนภาษาไทยก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว
เดี๋ยว
ฉีก
สิ
ให้
ให้
ฟัง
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 แล้วกลับมาที่การสอนแบบเดิมนะครับ ถ้าสมมุติฟังไม่ได้ก็คือตะโกนเนี่ย ฟัง
ฟัง
เออ เห็นไหมชัดขึ้นแล้ว
เออ
ใช้ได้อะเกม เดี๋ยวฉีกให้ฟัง
เดี๋ยวสิ
หึ
เดี๋ยวส
เดี๋ยวเดี๋ยวฉีกให้ฟัง
ิ ให้ฟัง
อ่ะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสิให้ฟัง
ถือว่าข้ามคำนี้ไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมฉีกให้ฟัง อ่ะ รู้แล้ว เดี๋ยวฉีกให้ดู
เดี๋ยวสิให้ดู
เออ ดีกว่า นี่เลย แล้วก็ฉีกให้ฟังเลย อืม นี่เลย หนึ่งซองใหญ่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ มีสามสิบซองเล็ก แม่งเอ้ย อยากท้าทาง
ตกซองละเท่าไหร่อ่ะ
เอ ไอ มากเลย ตกซองละ นี่
อืม
สิบสามบาท
สิบสามบาท
กินได้หนึ่งเดือน
อู้กินได้ดึงดึง
ดียังไงผมจะบอกให้ว่าหนึ่งอร่อยนะครับ อร่อยมาก และที่สำคัญเนี่ยคือ
อร่อย
คือเวลาเราชงเนี่ย เพื่อนๆ ชงกินกับน้ำเย็นได้เลย แค่น้ำเย็นๆเนี่ยก็อร่อยมากแล้วนะครับ ยิ่งถ้าใส่น้ำผงน้ำแข็งเนี่ยก็อร่อยเลย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราทำมาเป็นแบบ Slurpee ด้วย คือคิดถึงตอนเด็กๆ เดี๋ยวให้กามินลองชิมเลย อืม
오
อ่ะอ่ะนี่เลย
제가 아직 안 먹어봤거든요. 이거 여기서 먹고 싶어가지고.
เขาเออการมินอดใจไว้นะคะ มาลองกินในไลฟ์โชว์เลย
ใช่ ผมจะบอกให้ก่อนว่าว่าสินค้าเนี่ยผมกินมาบ่อยแล้วเพื่อนๆน่าจะเห็นเวลาผมไปไลฟ์กับเจ๊ตับอ่ะ
Oh my god.
นี่เลย
음.
อร่อย อร่อย
Here. อร่อย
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 อร่อย ลองเลย
저 이제 먹어봐도 돼요?
네
อืม อร่อย
와, very sweet.
แต่สิบแก้วไม่ได้นะวันเนี้ย คือเวลาคุณกินอะไรอ่ะ คุณต้องพอประมาณ บางอันคุณไม่รู้ สมมติเนี่ยสิบแก้ว พรุ่งเนี้ยไม่ต้องทำงานกันเลย อืม เฮ้ย เออ
อร่อยจริงอร่อยจริง
อะไรอ่ะ อะไรอะไร what what what
Long hair
no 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 I ปวดตา I'm my don't see อืม
아, อร่อย 응?
อีกแก้วไหม แก้วไหม
แก้วมั้ย
one more ไหม
Yes.
ตาย
อร่อยจริงอร่อยเอ้ย
ใช่ ผมต้องลองแล้ว คือถ้าเพื่อนๆกินเป็นแบบ Slurpee เนี่ยผมจะบอกให้ว่าอร่อยมาก อืม แม่งอร่อยกว่าชงเองที่บ้านจริงๆว่ะ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ ทีมงานเรานะครับเอ้ย เอ้ยคนจะด่ากูไหมเนี่ย อืม
บี บีบี
อืม อร่อยพอมันเป็น Slurpee ปุ๊บอร่อยจริงๆอืม
와 real real 그 수박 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 맛 수박 맛.
ซุปบัก
รสชาติแตงโมแท้เลยนะคะ
อืม
กินแล้วสดชื่น
ตอนนี้สดชื่น
근데 확실히 차갑게 먹으니까 더 맛 있어요.
กินตอนเนี้ยพรุ่งเนี้ยสดชื่น
ยิ่งกินแบบเย็นๆยิ่งอร่อยค่ะ
อืม
와, 진짜.
พรุ่งนี้วีไลฟ์ในห้องน้ำ
어.
เออ
화, 내일 화장실에서 라이브 하자.
ตัวนี้คือกินได้ทุกวันนะครับ คือผมแนะนำว่าให้เพื่อนเนี่ยกินแบบว่าสดชื่นสดชื่นคือผสมน้ำเย็นอร่อยแน่นอนก็คือว่า ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าตัวนี้ กินแล้วเป็นอย่างไรอากาเน่ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกให้ว่าผมกินมาหลายครั้งมากแล้ว พี่อ่ะกินหลายครั้งมากเลยน้อง แต่ก่อนพี่ไปไลฟ์กับยูจำได้ไหมเจ๊ตับอ่ะ เจ๊ตับอ่ะแต่ก่อนไป ไลฟ์กับเจ๊ตับก็คือจะกินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
Yes, I know.
ตัวนี้เพราะเวลาไปกับเจ๊ตับนี่คือเราจะกินข้าวเยอะมาก แล้วเจ๊ตับก็จะถือเข้ามา แล้วก็ให้ผมกินโคตรบ่อยเลย และหลังจากนั้นอ่ะหกถึงแปดชั่วโมงอ่ะเสียงอะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หลังจากนั้นอ่ะหกถึงแปดชั่วโมงเนี่ย ก็ไปนั่งในห้องน้ำอะครับผมสบายสบายเลยคือคือ
ไปนั่งห้องน้ำทำอะไรอ่ะ พาแขกไปปาร์ตี้เหรอ
ไปขี้ไงไอ้ไม่ให้อย่าพูดดิเออ
이거 다이어트 하는 사람들한테도 진짜 좋을 것 같아요.
นี่
อันนี้เหมาะกับคนที่ลดน้ำเออได้อ๋อเออได้แล้วค่ะ
อืมอืม
음.
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอ ไอจับไม่ได้ไม่เป็นไร
그건 그것도 안 돼 요?
เพื่อน ตะกร้าหนึ่งตะกร้าหนึ่งตอนนี้หนึ่งห่อสามร้อยเก้าสิบบาท
<laughs>
เอไอจับไม่ได้มีมีใครเคยกินมั่งช่วยบอกหน่อยว่าว่าอร่อยจริงไหมหลายคนเนี่ยน่าจะเคยกินนะครับผมของอากาเนะตัวนี้เนี่ยแตงโมเนี่ยอร่อยจริงอร่อยจริง
นะ
알레지?